สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะให้ชม พระสมเด็จ พิมพ์ สามพระองค์พระเจ้าสามพระองค์ทรงครุฑนะครับเนี่ยครุฑอยู่ตรงกลางเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมกล้องเตรียมเหล็กเลยนะเนี่ย <laughs> นะ จัดอยู่ในสกุล วางหลังนะครับพระอย่างเงี้ยนะครับ องค์ก็ขนาดพอสมควรแต่ใหญ่กว่าสมเด็จธรรมดาเดี๋ยวผมเอาสมเด็จธรรมดามาเทียบกัน นะครับจะได้รู้ว่า นะครับก็ประมาณองค์เมื่อวานเนี้ยนะครับองค์เมื่อวานนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับก็จะ เมื่อวานนี้นำเสนอทรงครุฑใช่ไหมนี่เท่ากันเลย ก็สันนิษฐานว่า พระแบบนี้นะครับจะเป็นพระ ของผู้ชายใส่ นะครับ ผู้ชายที่อาจจะ ชอบใส่อะไรที่ใหญ่ๆขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะผู้หญิงไม่ใส่แน่องค์ใหญ่ๆไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะครับข้างหลังเนี่ย ก็เป็นหลังเรียบนะแต่เนื้อก็เป็นเนื้อ พระผงสมเด็จนั่นแหละเป็นเนื้อสูตรวัดระฆังเลยนะครับ ใส่น้ำมันตังอิ้วหนึกนุ่มปูนเปลือกหอยพอสมควรนะครับที่สำคัญคือรายละเอียดเนี่ยสวยมาก นะครับ พิมพ์ทรงที่ผมบอกไงถ้าคุณดูพระเนื้อผงว่าดูเก่าเป็นความเก่าเป็นที่ไม่ได้แกล้งเก่าหรือเก่าเก๊นะครับแล้วคุณเห็นรายละเอียดสวยๆอย่างเงี้ยนะครับชัดเจนสวยๆอย่างเงี้ยจะมีแววเป็นพระแท้ครับ ดังนั้นคุณต้อง เมื่อกี้มันวิดีโอมันตัดไป คุณต้องฝึกดูให้เป็นนะเนื้อโดยเฉพาะเนื้อหนึกนุ่มปูนเปลือกหอยเนี่ยมีโอกาสเข้าเป้าเยอะกว่าเนื้ออื่นๆนะครับบอกเลยสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นี่สวยไหม นะครับมี ฉัตรด้วยนะครับ ฉัตรเงินฉัตรทองนะ ก็ อย่างพระเจ้าสามพระองค์นี่ก็เป็นตัวแทนองค์กลางนี่ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซ้ายขวาก็คือ อัครสาวกพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะนะครับก็เป็นตัวแทน นะฝ่าย บุญญาฤทธิ์กับอิทธิฤทธิ์นะครับก็ เป็น พุทธประวัตินะอยู่ในพุทธประวัติอันนี้ขอบเกิดก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีมวลสารชัดเจนนะครับ เช่นเคยนะครับพระของอาจารย์หนุ่มเนี่ยสามารถแตะถ่ายพุทธคุณไปใส่ตัวคุณได้ให้คุณรับรู้ได้เองเลยนะครับเพราะพระอย่างเงี้ยมันไม่มีตำราตำหนิไงที่จะบ่งบอกว่าองค์ไหนเก๊องค์ไหนแท้นะดังนั้นก็ต้องพิสูจน์กันด้วยวิธีนี้ นะหรือไม่ก็นำไปตรวจทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่ง วิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าไปเจอพระยายขำตะฟักเข้าไปนี่ก็หงายเก๋งเหมือนกันนะเพราะว่า เป็นระดับความเก่าที่เท่ากันนะครับซูมยากนะ เอาตรวจออกมาก็ค่าแคนไซส์ก็ใกล้เคียงกันเก่าเท่ากันแต่ต่างกันที่ว่า